ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องฮาร์ทหมูแฮมเหมือนเดิมนะครับ ก็ต่อจาก part ที่แล้วนะที่ว่า เรามาติดอยู่ในไม่ใช่ติดสิเราโดนบังคับให้มาสู้กับ The Doctor ต้องพูดอย่างนี้เขาจะให้แบตเรามา1อันนะใส่ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ใส่ตรงที่ใส่ได้ก่อนนะครับนั่นจะเป็นตรงนี้ ตรงนี้จะเปิด ปิด อ๋อเหมือนเขาให้เลือกเราเลือกทางนะว่าจะไปทางไหนผมไปทางซ้ายก่อนแล้วกัน ผมรู้สึกเห็นทางตาย อุ้ยไปแล้วครับโอ้ อุ้ยอ๋อผมรู้สึกว่าผมมาทางนี้เป็นอะไรที่ผิดมากอุ้ยอุ้ยโอ้ ไปดีกว่าครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย10 กว่าตัวตึ๊บ โอเค
Various machines are now but shall
ไปนี้ต่อ อุ้ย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 อ๋อออกออกออกทำไมมันโหดกันจังโอเคก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะ ตึ๊บ โอเคได้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋ออ๋อ The Doctor เจครับใจเย็นโอ้โห กี่ตัวเนี่ยเอ้ยอึ๊บโอเค กี่ตัวเนี่ยโอ้ยยัง อึ๊บ ถูกทางไหม ใส่นี้ไม่ใช่ใส่ด้านหลังก่อน ตึ๊บ
Don't bury myself so far down that no one ever finds
โอเค อุ้ยอ้อยตกใจ
Not you.
อุ้ย Oh my god Oh my god อึ๊บไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า อึ๊บใส่ปุ๊บเรียบร้อย
It was going to be mine.
เสร็จ
It was all going to be mine.
แล้วไงต่อ
My discovery.
แป๊บนึงนะลองเดินเดินไปดูด้วยกัน
One.
อุ้ยโอ้ยเจอทางพอดีโอเคว้าวฉันจะไปเด็ดศึกแกใช่ไหมด็อกเตอร์มีการพิมพ์ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดหยิบเอ้ย เอ้ย มี boss fight อะไรไปเนี่ย เอ้ย
You saved.
แกไม่สามารถช่วยใครได้หรอก คือแค่เนี้ยโอ้โหก็นึกว่าจะมีเยอะกว่านี้แล้วไปทางไหนต่อเนี่ยคือก็เดินไปมั่วๆแล้วก็เดินหยิบแบบมั่วๆแล้วก็ผ่านเฉยเลยมาทางนี้ นี่อะไรโอนี้ โอนี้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  อะไรคือโอนี้ อุ้ย อย่าบอกนะว่า evolution อะ ว้าว เฮ้ย แล้วมือกลับมาใช้ได้ยังโอเค มือกลับมาใช้ได้แล้ว จะอัปเกรดมือไปมือกลับมาใช้ได้เลย ว้าวโอ้นี่ได้มาใหม่ก็ใช้เลยนะ ชื่อว่า Omni Man นะ เอ้ย Omni Hand เหมือน Omni Man โอเค เราจัดการด็อกเตอร์ได้แล้วนะครับ ชิวๆแล้วครับตอนนี้โหลิฟต์ก็ช้าช้า โอเค กว่าจะถึงแล้วไปทางไหนต่อ เขาให้เราไปทางไหน ทางนี้แหละ ทางนี้ปึ๊บวิวฮีฮ่าไปโอ้เปิดด้านซ้ายแล้ว นั่งกระเช้ากลับ โอ้โห VIP จริงๆ ใครโทรมา
Yes! Yes! My signal's coming through! Finally!
เย้ดีใจด้วย โอ้โหต้องขอบคุณฉันนะเนี่ย
The doctor. He's dead.
โหรออะไรอะฝีมือฉันเอง
I didn't think I'd ever get to say that. You, my friend, are a hero.
โอ้ธรรมดาฮีโร่อยู่แล้ว
Again and again, you do the impossible. You got us here. And the end is coming. All that's left is him. Let's regroup at Safe Haven. Take stock. Talk more there.
บอกว่าให้กลับไป Safe Haven แล้วก็คุยอะไรเพิ่มเติม คุยอะไรอ่ะ คือให้ผมคุยอะไรครับ นะ โอเค เปิดปึ๊บ ไป กลับไป Safe Haven กัน กลับบ้านเฮาดีกว่า บ้านเฮา บ้านที่ปลอดภัย โอ้ กระตุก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  กลับมาบ้านเฮาแล้ว สวัสดีบ้านเฮา ทางนี้ถูกไหมตึ๊บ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 คือเข้าทางปกติก็ไม่ได้เลยนะ
You have it.
อยู่ไหนเนี่ย
The Omni Hand.
นี่นี่
We can do this. You have no idea what this means. It's everything.
โอ้ย
You've done what none of us ever could. Given us hope.
ธรรมดา ธรรมดา
And believe me, down here, that's worth something. Take a minute to catch your breath. I'm sure the others would love to talk with you.
ทำไม
Doey and I will be in the generator room whenever you're ready.
เปิดเลย เฮ้ยฉันไปจัดการด็อกเตอร์ไปให้แล้วไหนป๊อปปี้ โอ้โหเดินช้าจังเลยคุณเธอ ปิดประตู ปิดประตู มันเป็นเรื่องส่วนตัว ปิดละ
Good. You're here. Let's get started. Losing the doctor? It'll have gotten the prototype's attention. He'll be scared. He knows he's losing them, and the orphans are all he has. Now's the time to get to the Foundation. Make everything ready.
Look, we need to talk about this. We shouldn't. Just give it a second.
เหมือนความเห็นทั้งสองก็ไม่ลงรอยกันครับ
Ollie? You there? What's...
He's outside!
Ollie?
He's outside!
Who? Who's...
ใครอยู่ด้านนอก
Oh, no. You need to distract him, Doey. Please. Keep him away from here.
Without the generator!
I know, but he can't get in here. Not now. Just buy us some time.
โห
You'll have to fix the generator.
นั่น
Work quickly.
โยนขี้มาอีก แล้ว
We won't have a lot of time.
ตัวเองทำอะไรบ้าง ตัวเองทำอะไรบ้าง
But I...
Trust us, Doey. Trust me.
Just get the generator working. Please.
โดยเดี๋ยวก่อนโดย
I'll try to gather the others. Keep them safe.
แล้วเอ้ย
Ollie,
แล้วเองจะไปไหน
if you can hear me, work with our friend here.
Aye, aye, Captain.
You can do this.
แล้วเออแล้วไม่มาช่วย อะไรกันหน่อยเหรอ
You heard her. Now let's get to it. First, you'll want to open the access panel on the generator.
อ่า
It's just a little door on the outside of the machine. Use the Omni-Hand.
อืม
Whenever you're ready, flip the breaker switch.
อ่า
But be aware, while it's down, so are Safe Haven's defenses. Meaning whatever is out there
โอ้ยไม่ทันไม่ทันเลยอ่านไม่ทัน
has nothing keeping it there. We'll have to be quick.
ใส่นี้อันนี้มาก่อนใส่ตรงนี้ปึ๊บคือต้องไถ่ใช่ไหมแล้วใส่ไงอ๋อต้องสับอันนี้ก่อนปัดโถ <laughs> ไอ้
Grab an external resistor. Attach that to the capacitor bank.
โอ้โห ใส่นี้
Good. Now use the Omni-Tool to override the generator's chips. Pull it!
โอเค
Nice.
อันนี้
Now put in a new one.
เอ้าเฮ้ยปึ๊บแค่เนี้ยโอ้โห
It's done.
แทบไม่ต้องอ่านซับเลยแต่เมื่อกี้อ่านซับไม่ทันเลยไม่รู้ต้องทำอะไร
We did it. Good.
You did it!
เออทำได้เก่งไง
Thank you isn't nearly enough.
โอ้โหทำมาบิดฉันถามอีกนึงเธอ ทำอะไรบ้างฮะ
No word from Doey. Whatever happened out there?
อ่า
No. No, he's fine. I'm sure of it.
จะรู้ได้ไงอะ
Shouldn't wait anyway. Head for the foundation.
นั่น
Plant the explosives.
นั่น
Meet back here after.
ใช้อีกแล้ว
We'll go over what comes next.
มาใช้กันอีกแล้วมาใช้กันอีกแล้วมาใช้กันอีกแล้วคือคุณเธออยู่แต่นี่ไงอันนั้นยืนยืนยืนไม่เอาการเอางานเลยใช้กันอย่างเดียวต้องกลับไปที่เก่าใช่ไหมที่เก่าเล่าใหม่ไม่ใช่นี้นี่ที่เก่าอยู่นี่ใช่ไหมถูกไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ถูกไงก็ไม่รู้น่าจะทางนี้นะโอเคทางนี้แหละโอเคถูกละถ้า FP นี่มันจะตกขนาดนี้แต่ว่าถูกละเห็นเราก็ไปกลับไปที่เก่าเล่าใหม่ไงเรามาที่ใหม่เล่าเก่าเด้อมาที่เดิมขึ้นลิฟต์ไปเหมือนเดิม เอ้ย ถูกไหมเนี่ย ผิด เอาถูกแล้วเหรอ อะไร มีโน้ตด้วยอ่านไหมไม่อ่านหรอก มันจะให้แก้ puzzle มีเทปเก็บมา ฟังไหมไม่ฟังหรอก มันจะให้แก้ puzzle ใส่ฟันเฟืองอีกแล้วแต่รู้แล้วว่ามันถอดออกไง โอเคได้หนึ่งแล้ว ได้สองแล้วนะ เทิบ อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอยู่ไหนครับ มีเทปตรงนี้ ฟังเทปไหม สักหน่อยมา
After a brief interruption, we've successfully extracted subject 1322, specifically 1322B, from the Home Sweet Home. Before said interruption, I attempted to detail the subject's condition and overview the suitability of one Kevin Barnes in relation to Project Doey. The neural abnormalities noted in Dr. Newman's report are detailed in connection to behavioral issues demonstrated within Playcare. Trouble getting along with others, aggressive and often confrontational social tendencies, and an otherwise combative nature clearly relay that Kevin is, put simply, a problem child. What friends he does have, he's reported to have attacked in moments of intense play. These tendencies raise concerns. The subject excels in all physical tests. Reflexes, reaction time, and mental fortitude all tested well above average in game station examinations. So, in spite of said concerns, in Dr. Sawyer's eyes, Kevin is ideal for the project. However, if his use in this particular experiment is to move forward, we need to ensure we're not creating a time bomb just as we've begun stabilizing the entire project. If we're to create an experiment that can fulfill multiple assigned roles, we can't allow any single consciousness to throw the others off. Even a simple misregulation of emotions means we have 900 pounds of dough that can shift however it pleases and can turn on even those it trusts, simply because it was overwhelmed by a stray feeling. <sighs> Regardless, Sawyer's word is law, and subjects 1322A and C are to be gathered for processing first thing tomorrow morning. Thus, all we can do is plan our safeguards accordingly. <laughs> Yes, that's all we can do.
เหมือนพี่แกจะบ่นอะไรสักอย่างนะเกี่ยวกับตัวทดลอง น่าจะเป็นโดอี้มั้ง น่าจะบ่นเกี่ยวกับโดอี้ อ้าวไม่ต้องมีฟันเฟืองเลยถอดใส่ถอดใส่ก็จบละโอ้โหปะโถเอ้ยเราก็นั่งหาฟันเฟืองตั้งนาน เฮ้ยฉันจะตกมาทำไมเนี่ยโอเคเดินดีๆแล้วไม่ตกละตึ๊บอุ้ยเสียงอะไรตรงนี้เปิดละตรงนี้เปิดละโอ้ยกระตุกโหลดฉากเซฟด้วยไหนดูสิมีอะไรตรงนี้ เฮ้ยมีตุ๊กตา มาตุนโอ้ย อะไร ไดนาไมโตะนี่ไปได้ไหมไม่น่าไปได้เมื่อกี้มีไดนาไมโตะนี่มีอะไร อ๋อนั่นจะต้องลากไปปะทางนี้ อู้คืออะไรอ่ะ เก็บมาก่อน อุ้ย อุ้ย เสียงตัวอะไร น่ากลัวคัก มีเทปด้วยเก็บมาก่อน มาได้ไหมมาได้มาได้ มันเก็บไดนาไมต์ตรงนี้มีอะไรทำไมเขาให้เรามา อ๋อไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรหรอกแต่เขาให้เรามาทำไมเอ๊ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ดีนะรีเฟกจัดด้าน หมดยัง เดี๋ยว headshot ไป headshot ไปอุ้ยฮักกี้อะฮักกี้อะ ว้าวอันนี้คืออะไร หมดยัง เดี๋ยว headshot ไป headshot อ๋อเทปเดี๋ยวค่อยมาฟังแล้วกันตื้อ ตอนนี้เปิดได้ยัง จะโดดอ้อมซะหน่อย คืออะไรตรงนู้น เดี๋ยวดูกันนะ นี่เหมือนจะเปิด เขาจะให้เราติดกับดักวางระเบิด มีตรงไหนไหมเก็บมา3อันอะมีตรงไหนไหมอันนี้ อุ้ย มันมี4เหรอแล้วอีกอันนึงอยู่ไหนหาเพิ่ม ตรงนี้ปะ ไม่ใช่ตรงไหนอะอ๋อ เพิ่งเห็นยิงแล้วมันจะกลายเป็นระเบิดน้ำแข็งระเบิดตุ้มแล้วก็จะเปิดทางให้เราใช่ไหมอ๋อ ไม่ฝั่งนี้ <laughs> ปะโถเอ้ย โอเคได้อันละไปเอาไปติดตั้งระเบิดกันไม่ใช่ไปเอาไปติดตั้งระเบิดไปเอาไปติดตั้งระเบิดอะไรเอาสักอย่างได้ไหม เรียบร้อยติดตั้งระเบิด ปึ๊บ เก็บโน้ตมา พิมพ์คอมพิวเตอร์อีกละ ดูแล้วบูสวิตแน่นอนแล้วนี่ทำอะไร อ๋อมีควันมาแล้ว เปิดควันสิ โอ้ควันเต็มท่อเต็มปอดตึ๊บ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 ควันไปไหนต่อ ควันมานี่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 ตึ๊บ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  ก็ถูกแล้วนี่ เขาให้เราอ๋อให้ผ่านท่ออื่นได้ปะผ่าน A แล้วก็ต้องผ่าน B ผ่าน C อย่างเงี้ยเหรอ ถูกต้องอ๋อเราต้องทำให้มันเขียวใช่ไหมเนี่ย โอเคเก็ตละ อ๋อ ตรงนี้ไปตรงนู้น อ๋อ เก็ตละ ไปนู่นมานี่ ตึ๊บ ไปไหน แล้วก็ ไม่ได้ อันนี้มาเลย ตึ๊บ อันนี้ขึ้นตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ลงไหนลงนี่ ตึ๊บ มาลงนี่ โอ้โห เขียวแล้วไงต่อ เขียวแล้วก็ต้องสับมานี่ใช่ไหม โอ้โห กว่าจะได้ เป็นชั่วโมงอะ อะไรต่อ แก้ไขประตู มีอะไรมา โอ้แก๊สสีแดงมา โอเค แก้ไขประตู อ๋อ ไป โอ้โห รัฐทุยก็มา ไปดีกว่า อุ้ย headshot with the shotgun เงี้ย นี่ with the shotgun จะว่า with the shotgun อะ with the shotgun headshot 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 ไปดีกว่า with the shotgun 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 นะ เฮ้ย เสร็จละ กลับไป safe haven ดีกว่า เอ้ย
The prototype. I lost track of him in the tunnels.
ทำไม
Have you seen him? Was he at the foundation?
แล้วจะไป รู้ไหมเนี่ยไปแก้ไขปัญหาไอ้แก๊สสีแดงตั้งนาน
Or was he... What? What's going on? I let him away, didn't I? The generator's fine.
ไม่รู้อะ
It's...
ใช่ generator
Oh, no.
คือกำลังจะพูดว่า generator อะเสร็จแล้วนะ ฉันทำให้มันง่ายดายมาก โอ้ no แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย รู้สึกว่าโนอี้จะเดือดดาลแล้วดิ สวยไง safe haven จะเป็นยังไง ดูแล้วไม่น่าเหลือ ระเบิดไปสักขนาดนั้น ต้องไปเช็คดูกัน โอ้ไอพวกนี้มันเดินมาถึงนี่เลย โอ้โห นี่ with shotgun นะเดินโดนไปไหน สวยละโนอี้ร้องมาถึงนี่แสดงว่ามันต้องเกิด โอ้โศกนาฏกรรม อุ้ย โนอี้เศร้า ยังไงดี
Sorry. I'm so, so sorry. I failed you.
โอ้
I was never what any of you needed.
จริงๆ ไม่ใช่ความผิดของโดอี้
I was only made to hurt things.
นะ ตรงๆตรงๆพูดตรงๆ
My fault. My fault. Hurt. Everything hurts.
อืม
Hurt back.
นั่น
Always hurt back.
ทำไม
Parents, scientists, everyone
เออ
have to. My friends. He killed my friends.
โหมีหลายอารมณ์เนาะ แต่ก็ร้องไห้แต่ก็โกรธ
You.
น่ากลัวดีอะ
It all started with you. You and her.
ฉันผิดอีกแล้วฉันผิด ตลอดเลย
It was you who ruined everything! No, no, that's not true. They jump-started the generator.
จะเข้าไปหามันทำไมล่ะ เออนั่นแหละ
They destroyed everything! I'll kill you!
เอา ทุบตึกทุบตึกตึกถล่ม โอ้โหตึกถล่มบ้านเมืองไหม้ ไหม้กระจุยกระจาย นั่นไงนั่นไง โดอี้เดอะโดแมนร่างไหนเนี่ย ร่างไหนเนี่ย เดอะโดแมนนะ คำรามซะด้วยโอ้โห เห็นทางหนีที่ไล่แล้วโอ้เดินมาปุ๊บความไม่โดนไปก่อนละครับจังหวะนี้บายบาย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย รอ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 เอาไปไหนต่อไปนี้ไปนี้ ว้าวโอ้โห จึ๊บ ว้าย พี่แกสไลด์มาเลยคือ พี่แกเหล่ท่อเกิน อุ้ยไม่ได้ทำ อุ้ย ไปสิ อุ้ย และคือฉันกระตึบกระตึบไปตั้งนาน มาแล้วมาแล้วอืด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 เอ้ยยังจะจับอีกยังจับอีก นั่นไงโดนหินทับไปคือก็ไม่ได้ทำไงโปรโตไทป์มันทำมันโกรธแค้นอะไรกันเนี่ยรอดแล้วใช่ไหมสไลเดอร์หนีซอมบี้โอ้จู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  ตึ๊บโอเค ตึ๊บ ต่อไปเป็นไรเอ๊ะทำไมไม่เปิดอ๋อต้องสับต้องสับสวิตช์ อี ว้าว ห้องใหญ่ดีนี่ อุ้ย โอ้โห ยังไม่จบ บัญชีแค้นยังไม่จบไง อันนี้คืออะไร อุ้ย โอ้แข็งโป๊กแล้วด้วย อุ้ย ตก วายเออโอ้ จับไม่โดน เป็นไง The Matrix เกิน อุ๊บ นั่นน่ะเป็นยังไง หลบแบบ2 step อะครับ หลบอ่ะแน่แน่แน่หลบ โอ้แน่ อุ้ย โอเคครับ ก็เอาเป็นว่า boss fight มาต่อกัน part หน้ากันเลยกัน ก็สำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราได้จัดการด็อกเตอร์แล้วตอนนี้เหลือโดอี้ที่กำลังโกรธแค้นและบ้าคลั่งอยู่นะครับแหม ก็ part หน้าก็ต้องจัดการโดอี้จริงๆแล้วแหละ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้วเด้อ